บอกอะไรให้นะ ทุกเวที ไม่ว่าจะเป็นเหนือออกใต้ตก ฉันเนี่ยกวาดมาหมด
ตายแล้วนี่สภาพมึงอะอย่างกับปูลม ขอโทษนะหุ่นอย่างนี้ประกวดนางงาม
ค่ะ
อุ้ยตายดูสิเอวแล้วตะตุ่มเลย เตี้ยมากนะคะ
อย่าคิดว่าหล่อนจะชนะในครั้งนี้ได้ ฉันบอกให้ What's your name? What?
Antonia.
What? พูดภาษาอังกฤษดูดิ ยังไม่ชัดเลย What? What's your name?
Antonia.
ฝรั่งปลอม มันไม่รู้ไง การพูดแบบฝรั่งผูแลเรามันเป็นยังไง
ดูดิ
เขาไม่ได้สับปะรดภูแล
ก็มาดูในตัวเท่านี้
กูบอกตรงนะ
เขินเขิน
กูก็อายเหมือนกันนะ
อย่าไปติดหล่อเล่นตลกมาเจอคนสวยๆชอบติดหล่อ อามกูก็อย่าไปมีอาการอามก็ไปตลกตลกไป
ดูดิพูดอังกฤษเธอยังพูดไม่ชัดเลย